โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนหลังจากที่เรานะครับได้ปล่อย วิธีการไลฟ์สดใน tiktok นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ tiktok สามารถที่จะไลฟ์ขายของ แล้วก็สามารถที่จะไลฟ์ ด้วยโปรแกรม OBS ได้ด้วยนะครับ ปัจจุบันสามารถที่จะไลฟ์แล้วก็ขายของของแต่ละคนแต่ละธุรกิจ แล้วก็สามารถที่จะสตรีมเกมสตรีม อะไรต่างๆ นานาที่เป็นรายการของเราลงที่ช่อง TikTok ของทุกคนได้นะครับ แล้วก็วันนี้เรามาถึงตัวที่มันเป็นแพลตฟอร์มของการขายโดยตรง นั่นก็คือ Shopee นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน OBS นะครับในการ live stream ขายของที่ Shopee นะครับ ทีนี้เราก็จะจัดการหน้าต่างหน้าตาของ Shopee นะก็คือเขาจะต้อง มีเอกลักษณ์ในการไลฟ์สดก็คือเป็นการไลฟ์แนวตั้งใช่ไหมทีนี้หน้าจอของเรามันเป็นแนวนอนนะครับ แล้วก็เราก็จะมาจัดการหน้าต่างให้มันเป็นแนวตั้ง แล้วก็สามารถที่จะ add กล้องเข้าไป แล้วก็สามารถที่จะใส่ตัวเทคใส่อะไรต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นลูกเล่นตัวหนังสือวิ่ง หรือว่าจะเป็น ขึ้นบอร์ดว่าสามารถโอน สามารถเขาเรียกว่าเก็บเงินปลายทางได้อะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนตั้งแต่0ไปถึงจน live stream ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนเก็บความรู้จากการ live stream เขาเรียกว่าอะไรเขาเก็บความรู้จากการสอนจากวิดีโอนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปขายของให้ตัวเองได้ในที่สุดในบนเว็บไซต์ Shopee นะครับ วันนี้เราก็มาเริ่มกันโดยที่เราจะต้อง เซตค่ากระดาษก่อนนะครับ หลังจากที่เรามันเป็นแนวนอนนะ ถ้าเราเปิดโปรแกรมมาจะเป็น default แนวนอนนะครับ แล้วก็เรา ไป setting นะครับ แล้วก็ไปที่หน้าวิดีโอก่อนนะครับ ในหน้า default นะครับ มันจะเป็นลักษณะคล้ายกับว่า 1920 คูณ 1080 นะครับ ก็คือ aspect ratio ของวิดีโอนะครับ เป็น 16:9 ก็คือ Full HD นั่นเองนะครับ แต่ Shopee นะครับ สามารถ live stream ได้แค่ 720p เท่านั้นเองนะครับ ถามว่า เพียงพอไหมสำหรับการดู แต่ส่วนมากทุกคนมันดูบน โทรศัพท์อยู่แล้วแหละใช่ไหมก็เราก็จะเซตให้มัน กินเครื่อง เราน้อยลง หมายความว่าตัวที่มันเป็น Full HD นะครับ สามารถที่จะปรับลดขนาดลงได้นะครับ ที่เรา ค่าของ 720p ก็จะเป็น 1280 หรือมาติ๊กที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ติ๊กที่ 1280 นะครับ อันนี้คือค่า 720p ที่ Shopee เขา recommend ว่าสามารถที่จะ live stream ได้ ถ้าเราไลฟ์ไปสูงสุดมันก็ได้แค่ 720p นะครับ ถามว่าเพียงพอไหมสำหรับการดูในมือถือเพียงพอนะครับ ตั้งแต่ 640 ขึ้นไป ก็ชัดเจนนะครับ ทีนี้เราเซตตรงนี้ได้แล้วนะครับ เรากด apply ก่อนนะครับ แล้วเรามาตั้งค่าที่ output นะครับ เอออีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึงผมลืมกลับนะครับ อย่าลืมกลับนะครับ ตัวนี้นะครับ มันต้องเป็น 1080 นะครับ คูณ 1,900 1,920 นะครับ แล้วก็มาติ๊กที่ 720p นะครับ คูณ 1280 นะครับ ก็เวลาผมอัดผมก็จะอัดแบบความเคยชินอะอัดยาวๆ แล้วเหมือนคุยให้คุยแล้วก็ทำให้ดูนะครับ ว่าเฮ้ยมันทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะถ้าความผิดพลาดมาผมไม่มีคัดชนตัดชนนะครับ <laughs> เวลาสอนอัดคอร์สนะครับ ผมก็จะอัดตามความที่แบบเราเคยชิน แล้วก็ให้ทุกคนทำตามนะครับอ่ะทีนี้เราเสร็จแล้วเรา apply นะครับแล้วตัวนี้มันก็จะเป็นแนวตั้งเห็นไหมได้แนวตั้งแล้วนะครับ ทีนี้เราไปดูที่ output อีกส่วนหนึ่งนะครับ ตัว output นะครับ เราก็จะไปที่ stream นะครับ stream ตรงนี้ก็เซตค่าต่างๆ อย่างที่ผมเซตได้เลยนะครับ ก็จะเป็น NVIDIA ถ้าสมมุติเครื่องใครมีการ์ดจอนะครับ มันก็จะเป็น NVIDIA NVENC นะครับ H.264 new นั่นเอง แล้วก็ Rescale ถามว่าเราไลฟ์ไปแบบเนี้ยได้ไหมมันก็ได้นะครับ แต่ว่าการที่ Shopee เขาอนุญาตให้แค่ 720p เราก็เอาแค่ 720p นะครับ 720 ใช่ไหมเหมือนหน้าต่างของ Canvas เมื่อกี้นะครับ 1280 นะครับ Rate Control ก็จะเป็น CBR นะครับผม Control Bit Rate ก็เป็น Rate Control นะครับ ก็จะอยู่ที่ 6,500 นะผมเซตไว้ 6,500 ถ้าสมมุติว่าใครเครื่องยังไม่แรงมากเท่าไหร่นะเซตได้อยู่ที่ประมาณ 4,000 ก็โอเคแล้วนะครับ 4,500 5,000 อะไรประมาณนี้ Keyframe Interval อยู่ที่ 2 นะครับ เพื่อที่จะให้มันต่อเนื่องต่อเนื่อง Preset ผมใช้เป็น Performance นะครับ แล้วก็ Physical แล้วก็ไฟโคอยู่ที่ Pi มันอ่านว่าอะไรนะ Physical Visual Tuning นะครับ ก็จะเป็นการ์ดจอนะครับ พวกเนี้ยการประมวลผลอะไรต่างๆ นานา ก็จะเป็น GPU 0 นะครับ แล้วก็ Max Bit Max B Frame ก็อยู่ที่ 2 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เซตตามนี้นะครับ ก็สามารถที่จะไลฟ์แบบนวลๆนะครับผมชอบแบบว่านวลๆนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวนี้กันก่อนกดโอเคไปนะครับอย่างถ้าเราได้แล้วเราก็มาทำการ set scene นะครับ set scene 1เราจะทำการ set scene set scene เดียวนะครับ ถ้าสมมุติว่าไม่มีอะไรที่เป็นลูกเล่นในการขายเยอะแยะมากมาย เราจะเซตที่กล้องอันดับแรก เราก็ใช้ snap camera นะครับ แล้วก็ไปที่ transform CCW ครับ แล้วก็ตัวนี้ผมจะเซตเป็น fit นะครับ หรือกด Ctrl F ครับ แต่ว่ามันเป็นแนวนอนนะสิ Fit to screen แต่ว่ามันเป็นแนวนอนนะ มันใช้ฟังก์ชันที่แบบว่าเป็นแนวตั้งไม่ได้ เพราะว่าวิดีโอมันขึ้นค่าแนวนอนอยู่แล้ว ผมจะใช้ตัวนี้แล้วกัน CW ก่อน นะครับ หรือกด กลับไปเลย เซตมายังไงก็ดึงไปอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ให้มัน snap นะครับ โอเค อันนี้คือการขาย สมมุติว่าเรามีสินค้า โอ้โห มันชัดเกินไปหรือเปล่าพ่อคุณ ชัดจนเห็นอะไรสักอย่าง โอ้โห กินชาด้วย เป็นการสอนที่ชิลมากเลยครับ นะ ตัวนี้เราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆ นานาในการลูกเล่น สำหรับ Snap Camera นะครับ อย่างที่ผมสอนไปแล้วนะครับสำหรับการ add วิดีโอ การเจาะหลังเขียวนะครับ ประมาณนี้หน้าใสขึ้น พอหน้าใสแล้วก็ขายได้ ขายของได้นะครับ แต่ถ้าอยู่ไกลๆทุกคนมันจะเห็นว่าเฮ้ยมันโอเคเลยนะ แล้วทีนี้ผมถ้าสมมติว่าผมรีวิวใช่ไหมผมก็จะมี ในการเซตในบทเรียนถัดไปอาจจะเซต add กล้องเป็นกล้องที่2นะครับ เพื่อที่จะเป็นการรีวิวจากมุม top ลงมาด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะเราอีกกล้องหนึ่งคือกล้องหลักนะครับ คือ main camera นะครับ อีกกล้องนึงคือกล้องเสริมคือเป็น snapshot และเป็น candid อะไรประมาณนี้เวลาเราเล่นอุปกรณ์ที่เราจะมารีวิวขายอะไรกันประมาณนี้ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาเซตที่หลักๆก็คือ พ่อค้าแม่ค้าที่จะมายืนหน้ากล้อง แล้วก็สามารถที่จะขายเฉาะในบน Shopee ได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็ผมก็จะใส่ ตัว text นะครับสำหรับ โอน อะไรนะเขาบอกเขาชอบบอกว่า ทักแชท เฮ้ยอันนั้น Facebook นี่อันนั้น Facebook เราก็จะ บัญชีธนาคาร บัญชีธนาคารก็ใส่บัญชีธนาคาร ตืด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 โอเคใช่ไหมครับ ทีนี้บัญชีธนาคาร ใส่ประมาณด้านบนก็ได้ฮะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะปรับเปลี่ยน ให้มันมีพื้นหลังด้วยนะครับ พื้นหลังเป็น background color นะครับ ให้มันเป็นสีตัดกันก็จะประมาณสีชมพู ฟ้าอะไรฟ้า แล้วก็มาเลื่อน background opacity นะครับ ธนาคารสีฟ้า นะ โอเค นี้ ถ้าสมมุติว่าอยากจะแบบ อยากจะให้ตัวหนังสือเลื่อนนะครับ สามารถที่จะทำได้โดยคลิกบวกเหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปที่ text นะครับ แล้วก็ เตือนระวัง ระวัง สมมติว่าอย่าหลง อย่า หลงเชื่อ ถ้า ไม่ใช่ เลขบัญชีนี้นะครับ ส่วนมากเขาจะเป็นแบบนี้เพราะว่าโดนโกงกันเยอะไม่ใช่เลขบัญชีนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะแบบเอามาด้านล่าง หน่อยๆนะครับ แล้วก็ใส่พื้นหลังให้เขาหน่อยนะครับ พื้นหลังให้เป็นสี แดงไหม แดงไปเลยเตือนไง ก็ปื้ เห็นไหมครับ เอาแดงไปเลยก็ได้นะครับ ทีนี้เราจะใส่เอฟเฟกต์ให้มันเลื่อนนะครับ แบบ สวยๆนะครับ ไปที่คลิกขวานะครับ คลิกขวาที่ตรง text GDI บวกนะครับ แล้วก็ไปที่ filter นะครับ แล้วก็มาที่ Effect Filter กดที่บวกครับ แล้วก็ไปที่ Scroll เอ้ย Scroll นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ เลื่อนไปด้านขวานะครับ มันก็จะ move ไปด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ปรับความเร็วได้เลย จะเอาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เอาพอประมาณนะครับ โอเค ประมาณนี้ โอเคละ อย่าหลงเชื่อถ้าไม่ใช่เลขบัญชีนี้นะครับ ดูดูแล้วมันไม่เว้นวรรคกันเท่าไหร่นะครับ ระวังเห็นไหมระวังกับบัญชีนี้มันจะต่อกันจากตัวนี้นะครับ ก็คือที่สิ้นท้ายข้อความนะครับ เรากด Space Bar นะครับ เพื่อให้มันจะเว้นวรรค แล้วก็เริ่ม ตัวใหม่นะครับ นะ ทีนี้ วิธีการไลฟ์ไป Shopee ทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าหน้าหลักการขายของของเราก่อนนะครับ ก็คือหน้า Seller Center นะครับ ก็คือหน้านี้นั่นเองนะครับผม แล้วก็วิธีการที่เราจะ ใช้ตัว Key Stream นะครับ อยู่ที่ประมาณ ตัวนี้อันนี้คือผมเป็นลูกค้าของ Shopee อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าเราอยากจะ ขายของเราก็เข้าไปสมัครที่ด้านบนก็จะมีคำว่า Seller Center Shopee Seller อะไรประมาณนี้ด้านบนนะครับผม แล้วก็ตัวเนี้ยเราจะไปเอา Key Stream มาจากตรงไหน ถ้าสมมุติว่าใครที่มีสินค้าแล้วก็คลุกคลีกับ Shopee Seller Center อยู่แล้วนะครับ ก็จะรู้แหละว่ามันคืออะไรบ้างในหน้าต่างต่างนานาแบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะไปเอา Key Stream ของ Shopee มาได้อย่างไรนะครับ ไปที่เลื่อนลงมาอยู่ที่ Marketing Center นะครับ แล้วก็มาที่ Marketing Center นะครับ มา ตัวทึบสีเทาแล้วครับ แล้วก็มาเลือกตัวนี้นะครับ แล้วทีนี้ไปที่ไหนไปที่ด้านล่างครับผม มาที่เขาเรียกว่า Shopee Live นะครับ กดที่ Shopee Live ครับ ผมมีสินค้าที่เอาไปขายที่ Shopee ด้วย ก็จะเป็น คอร์สเรียนนี่แหละ แต่ว่าเพิ่งลองทำเพิ่งก็จะเอามาสอนทุกคนว่า add สินค้าเข้าไปยังไงนะครับ แล้วก็ จะ live stream ได้ยังไง ทีนี้ในหน้าตัวนี้มันก็จะเป็น default ต่างๆ นานานะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนภาพปก เราเปลี่ยนภาพปกอะไรต่างๆ นานาได้อย่างตรงนี้นะครับ เปลี่ยนภาพปกว่าวันนี้มีสินค้าอะไรขาย มีช็อต มีอะไรขายแบบทีเด็ด มีลดกี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้ ทุกคนก็สามารถที่จะทำภาพปกไว้นะครับ ขอ แนะนำให้มีอัตราส่วนที่เป็น1ต่อ1นะครับ ก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะครับ ทีนี้ ชื่อในการเซลล์ลดราคา คอร์ส เรียน สมมุติว่าผมจะไลฟ์แล้วนะ แล้วก็คำอธิบายต่างๆ ในการ live stream ในครั้งนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มสินค้าอะไรต่างๆ นานาขึ้นไป ตัวนี้เป็นกล้องเว็บแคมนะครับ ก็สามารถที่จะ tag สินค้าที่เกี่ยวข้องของเราได้ หรืออะไรต่างๆ นานาได้ ทีนี้เราคลิกถัดไปครับ พอถัดไปแล้วจะเข้าสู่หน้า Shopee Live โดยตรงนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นการเชื่อมต่อไลฟ์ของคุณกับ OBS ในตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะเอาไปใส่ตรงไหนนะครับ แต่ก่อนอื่นเราก็มาดูหน้าจอของ Shopee Live ก่อนว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีผู้ชมถูกใจแล้วก็ notification คัดลอกลิงก์คัดลอกลิงก์นี้หมายถึงว่าเราจะสามารถ copy ในขณะที่เราไลฟ์ไปแล้ว copy แล้วไปวางที่ Facebook หรือใน Messenger ก็ได้นะครับ หรือ Live Shop ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะส่งให้ลูกค้าเดิมๆ ลูกค้าเก่าเข้ามาดูไลฟ์สดใน Shopee Live ของเรานะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องมือนะครับ สินค้ามีอะไรบ้าง สินค้าที่กำลังแสดงจากของแคตตาล็อกของทุกคนก็น่าจะพอรู้อยู่แล้วว่ามีของตัวเองมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นตัวนี้สามารถที่จะแบบมี coin อะไรต่างๆ นานาได้นะครับ แต่ส่วนการที่มี coin ของผมมันไม่มี coin นะ การ turn on coin อะไรประมาณนี้มันก็จะมีการแจก coin นะครับ แจก coin ให้ในระหว่างก่อนที่เราจะกดไลฟ์มันก็มีการมอบ coin ให้ลูกค้าเขาเก็บ coin ของเราได้นะครับ ก็ประมาณตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะเอา key ตรงนี้ไปใส่ตรงไหนใช่ไหมครับ ทีนี้ผมก็จะ Copy หรือ Copy คัดลอกโดย crop ตรงนี้ให้มันหมดนะครับ หรือ Ctrl A เฮ้ยไม่ใช่ Ctrl A ก็ได้เฮ้ยแต่มันออกไปหมดเว้ย ลากเมาส์ก็ได้ครับ ลากเมาส์ crop หรือว่า Copy ตรงนี้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็มาที่ หน้าจอของ OBS ของเรานะครับ ไปที่ Setting ครับ แล้วก็ไปที่ Stream ครับ แล้วก็ตรงเลือก Service ให้เป็น Custom นะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ให้เป็น ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ไปหน้านั้นใหม่ นะครับ แล้วก็ Copy Key ครับ แล้วก็เข้ามาที่ OBS ครับ แล้วก็ Ctrl V ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ตัวของ Stream Key ที่เราจะ <coughs> ไลฟ์ตรงไปที่ Shopee Live เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรากด Apply ครับ ทีนี้เราพร้อมที่จะ ไลฟ์ไปที่ Shopee Live แล้ว ทีนี้เราลองกดที่ ถ้าสมมุติเราจัดการอะไรต่างๆ นานานะครับ เสร็จหมดแล้วเราสามารถกดที่ Start Streaming ได้เลยนะครับ แล้วทีนี้เราไปดูหน้า Shopee นะครับ ในหน้า Shopee มันก็ยังไม่ขึ้นอะไรนะครับ เราสามารถที่จะกด Refresh ที่1ทีนะครับ ทีนี้มาแล้ว เห็นไหมครับ อันนี้คือ preview ที่เรา อันนี้คือ จะพร้อมไลฟ์แล้วนะครับ ข้อมูลตรงนี้ ถ้าสมมุติว่าเรา เตรียมการที่ OBS เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะกด Start Streaming แล้วก็มา refresh ตรงนี้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไปดูที่หน้า Shopee Live นะครับ คือหน้า Shopee ตรงที่เรา set up อะไรต่างๆ นานาทั้งหมดตรงนี้นั่นเองนะครับ วันนี้ก็ จบแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะเริ่มไลฟ์นะครับ ก็เพียงแค่กดคำว่า เริ่มไลฟ์ ทีนี้ Shopee ก็สามารถที่จะ ไลฟ์ขายของของเราด้วย OBS ได้แล้วนะครับ ทีนี้มันของผมมันมีปัญหาอยู่ที่ใช่ไหม ก็คือว่าอาจจะเป็นระบบของ เราไม่สามารถที่จะ live stream ได้ แต่ว่าอันนี้คือการสอน แต่ว่าเอ๊ะมันก็มาอยู่นี่นะ เหมือนจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตนะครับ เวลาเราไลฟ์สดไปนะครับ อย่าลืมเช็คตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้ถ้ามันขึ้นตัวสีแดงนะครับ ไม่สามารถที่จะส่งออกได้นะครับ ดังนั้นเราลองรีเน็ตไปรอบหนึ่งนะครับ แล้วค่อยกด Start Streaming อีกรอบหนึ่งนะครับ มาดูก่อนนะครับว่าข้างบนมันขึ้นไปไหม ข้างบนก็ยังขึ้นไปอยู่นะครับ ทีนี้เราลอง ถ้าสมมติ restart เน็ตแล้วเราลองกดขึ้นไปอีกรอบนะครับ แล้วเราก็ไปดูอีกรอบนะครับ refresh รอบนึง แต่ว่า Shopee Live อ่ะถ้าสมมุติว่าเรากดไลฟ์อ่ะแล้วมันแบบ คนดูอ่ะจะเข้ามาเยอะมากนะผมว่า ผมอยากจะลองจังเลย ถ้าสมมุติว่าเรากดไลค์แล้วก็จะมีตัวผู้ชมเนี่ยก็จะขึ้นตุ๊บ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 เลยแหละ เนี่ยโอเคเป็นสีเขียวแล้ว ต้องเช็คอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับอินเทอร์เน็ตเราก็ตรงเนี้ย ภาวะของอินเทอร์เน็ตล่มหรืออินเทอร์เน็ตช้าอินเทอร์เน็ตไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้จะขึ้นสีแดงหรือถ้าอินเทอร์เน็ตช้าๆมากๆมันก็จะขึ้นสีเหลืองหรือสีส้มนะครับตรงนี้นะครับเป็นสีน่าจะเป็นสีเหลือง เพราะว่าผมไม่ เคยเห็นที่มันเป็นสีส้มกับสีเหลืองนะครับแล้วก็ โดยปกติก็จะขึ้นแต่สีเขียวกับสีแดงนะครับ แต่สีเหลืองกับสีส้มนี่จะไม่ค่อยปรากฏที่เครื่องผมเท่าไหร่ นะครับ ทีนี้เราลองมา กดสัก1 นาทีครับ เริ่มไลฟ์ ผมปรับเปลี่ยนตรงนี้ดีกว่า สมมติตรงนี้เป็นบัญชีธนาคารของทุกคนนะครับ สอนไลฟ์ด้วย OBS ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วครับไปดูที่ Shopee เน็ตไวเน็ตไว ไว เราลองกดเริ่มไลฟ์ดูนะครับ1 2 3ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า ถ้าสมมุติว่าลูกค้าเขาเข้ามา ดูไลฟ์เรานะครับมันก็จะมาเห็นไหมครับมันก็จะมีผู้ชม1คนนะครับสามารถที่จะ ดูได้ว่าใครที่เข้ามา ไลฟ์ดูไลฟ์ของเรานะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ OBS สอนไลฟ์ด้วย OBS มาทำการไลฟ์สดที่ Shopee นะครับตอนนี้ผมกำลังอัดคอร์สอยู่นะครับสำหรับใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ Shopee Live นะครับสามารถที่จะ ไลฟ์ด้วย OBS ได้แล้วนะครับสำหรับผมก็เป็นผู้สอนนะครับสำหรับ OBS Advisory ที่ ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ตอนนี้มีคอร์สนะครับ มาให้ทุกคนนะครับ ตั้งแต่ 1,499 บาท สามารถที่จะเข้าไปดูวิดีโอแล้วก็ไลฟ์ในกลุ่มได้นะครับ สามารถที่จะเรียนได้ตลอดเวลานะครับ เรียนได้ตลอดชีพ แล้วผมก็จะเพิ่มบทเรียนให้ทุกคนเข้าไปนะครับ ซื้อสินค้าในไลฟ์นะครับ ตัวนี้นะครับอุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณมีคนซื้อด้วยเหรอครับ ขอบคุณครับ โอ้โห <laughs> ไม่คิดว่าการอัดคอร์สเรียนครั้งนี้ครับ จะมีลูกค้าซื้อด้วยครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะทักไปอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ผมขายคอร์สนะครับ เป็นการเรียนไลฟ์สดด้วย OBS นะครับ ผมสอนในกลุ่มปิดนะครับ สามารถที่จะซื้อสินค้าจากหน้าเพจของ Shopee ได้เลยนะครับ แล้วก็รายละเอียดเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะไลฟ์ด้วย OBS สวยๆ แบบนี้จัดการกล้องนะครับ ก็คือบทเรียนต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบทเรียนว่ามีบทเรียนอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็คือผมอัดบทเรียนเข้าไปข้างในกลุ่มนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับ ตั้งแต่ 0 จนถึง 100 คุณสามารถที่จะไลฟ์สดบน OBS แล้วก็ live stream ไปยังแพลตฟอร์ม Shopee Live ได้แล้วณวันนี้นะครับ สามารถที่จะเซตค่ากล้อง เซตค่าตัวอักษรวิ่ง เซตค่าสินค้าอะไรต่างๆ หรือว่าจะเป็นรหัสสินค้า หรือว่าตัวเป็นแอนิเมชันอะไรต่างๆ ทุกอย่างนะครับ สามารถที่จะสอบถามได้นะครับ ตลอดเวลานะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าตัวนี้มันทำยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอจบบันทึกคอร์สสำหรับ Live Shopee ก่อนนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะมาคุยกับทุกคนในไลฟ์สดตอนนี้ให้ทุกคนฟังนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดจบหลักสูตรการไลฟ์ Shopee Live ณตอนนี้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Follow ให้ผมด้วยนะครับ จาก OBS Advisory อย่าลืมนะครับ บทเรียนนี้ก็คือบทเรียนสอนไลฟ์ Shopee นะครับ ก็คือสามารถที่จะไลฟ์ด้วย OBS ได้แล้วณวันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม และนักเรียนทุกคนที่ซื้อคอร์สมาขอบพระคุณครับ